สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
อี พี นี้เราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สิบแล้ว ซึ่งมันอาจจะกระทันหันไปหน่อย แต่ก็มันคือ อี พี สุดท้ายของ Tree Vlog แล้วค่ะ
ใช่ครับ ก็จริงๆ บางคนอาจจะถามว่าทำไมทำแค่ สิบ อี พี เองเนาะ แต่ในความเป็นจริงคือ
อืม
Tree Vlog เนี่ยครับ เราตั้งใจทำเพราะว่ามันเป็น เราอยากให้คนเห็นว่าระหว่างทางมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
อืม คือพอตึกเสร็จเรียบร้อยดี เราก็อาจจะไม่ได้มีเวลามาอัปเดตขนาดนั้นแหละ
ใช่ เพราะว่าหลังจากนี้ก็พอตึกเสร็จ
ใช่
Napat ก็ต้องรันระบบ
รันระบบ
แล้วก็อื่นๆ ส่วนปุณก็ทุกคน ถ้าเกิดทุกคนได้ยินเสียงก็จะเห็น เห็นถึงความขึ้นจมูกนะคะ ซึ่งก็คือ
เออ
ไม่ไหวแล้ว
ใช่ฮะ จริงๆมันมีหลายเรื่องที่จะเกิดขึ้นหลังจากตึกเสร็จครับ ไม่ว่าจะเป็น
อืม
เอ่อ อย่างที่บอกเนาะ มีรันระบบ
ใช่
แล้วเราก็ต้องมี training staff ด้วย
ใช่
แล้วไหนยังจะเรื่อง เอ่อ ก็มีเรื่อง พี อาร์ ที่ยังต้องทำอีกเยอะแยะครับ
และอื่นๆ
ใช่ใช่ มันมีเรื่องเยอะมากใช่
ซึ่งเต็มไปหมดเลยค่ะเพราะก็อยากให้ทุกคนได้มาใช้ให้เร็วที่สุดแล้วเนาะ
ถูก
ดังนั้น อ่า พอเราทำเราก็อยากทำให้ดีอะ แต่พอรู้ว่าหลังจากเนี้ยไม่น่าจะดีแล้ว เพราะแต่ละคนน่าจะมีภาระหน้าที่ ดังนั้นก็เลยขออนุญาตปิดคลิปเอาไว้
ใช่ครับ
ที่สิบ อี พี นี้ แล้วก็แต่มันไม่ได้แปลว่าเราจะหายไปไหนนะ เรายัง <laughs> มันเพิ่งเริ่มค่ะ Tree Recording Studio เพิ่งเริ่ม
อืมใช่ ก็จริงๆใช้คำนี้ดีกว่าว่า หลังจากนี้ก็อาจจะมีลงคลิปบ้าง แต่ว่าเราคงไม่ได้ลงสม่ำเสมอทุกวันเสาร์แล้วครับ
อื ม อืม
เพราะว่าเอออย่างที่บอกเนาะ เรามีเรื่องอื่นๆที่ยังต้องจัดการเพราะว่าใจความสำคัญหลักของที่นี่คือ
ใช่
เอ่อ ห้องอัด
ใช่
คอนเทนต์ตรงทางคลิปวิดีโออะไรพวกเนี้ย มันเป็นสิ่งเสริมเฉยๆเนาะ
ใช่
ก็เออจริงๆก็ต้องบอกว่าขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูทุก episode เอ่อ episode นะครับ ขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณมากจริงๆที่ร่วมเดินทางกับพวกเราผ่าน
<laughs>
Tree Vlog มานะคะ
ใช่ครับ ทุกคนที่กดไลค์นะฮะ
ก็
ต้องขอขอบคุณมากจริงๆครับ ทุกคนที่เข้ามาดูหรือหลงเข้ามาดูก็ต้องขอขอบคุณมากจริงๆครับ
ใช่ ใช่ ก็หลังจากนี้ อ่า ไม่มีไม่
ถ้า
ไม่มีหลงแล้วเนาะ ก็หลังจากนี้ก็มา
ใช้ใช้คำนี้ดีกว่า หลังจากเนี้ย ถ้าเกิดอยากเจอพวกเราอีกอ่ะ ก็มาเช่าใช้กันได้นะครับ <laughs> จริงๆอยากจะบอกอย่างนี้นะว่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะทำการบอกเรทราคาแล้วเนาะ ตอนนี้ก็คือเรียกว่าขอเทสระบบให้ชัวร์ก่อนเพราะถ้าชิงบอกราคาก่อนเทสระบบเสร็จเนี่ย
ใช่แล้ว
เดี๋ยวมันจะดูไม่ดี
ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดเทสระบบอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เวิร์กช็อปที่ปุณบอกว่าจะจัดก็จะได้มาด้วย ก็ยังไงก็
<laughs> ใช่ครับ
รบกวนติดตามพวกเรา Tree Recording Studio ในทุกช่องทางไว้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจมาเช่าใช้หรือว่าจะรอเวิร์กช็อปของปุณหรือของต้นที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็ตาม
อืมอืม
ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสำหรับ อี พี นี้ พวกเราขอลาไปก่อนพบกันที่ Tree Recording Studio เช่าใช้มาได้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ